หลายคนบ่นว่าอักษรฮิรางานะ 46 ตัวนั้น ยากที่จะจำแล้ว แต่สำหรับภาษาญี่ปุ่นนั้นนอกจากอักษรฮิรางานะแล้วก็ยังมีอีกอักษรหนึ่ง ซึ่งใช้เขียนทับศัพท์ คำศัพท์ที่มาจาก ภาษาต่างประเทศ ผมเน้นนะว่าภาษาต่างประเทศไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เพราะอักษรที่จะกล่าวต่อไปคืออักษร Katakana นั้นใช้เขียนทับศัพท์ อักษรที่มาจากต่างประเทศนอกเหนือจากภาษาอังกฤษก็มีอย่างเช่นเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศส ตัวหนังสือในอักษร ฮิรางานะ จะมีพอๆกับ Katakana เพียงแต่ว่าในอักษร Katakana นั้น จะมีอักษรตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช้ ก็คือตัวโอในตัวที่ 45 อักษร Katakana จะไม่ใช้ตัวนั้น สำหรับเสียงอ่านอักษร Katakana ไม่ว่าจะเป็นเสียงยาว เสียงตัวสะกด เสียงเต้นๆจะมีวิธีเช่นเดียวกับการอ่านอักษรฮิรางานะทั้งหมด นักเรียนลองมาซ้อมอ่านกันดูนะครับ
あ、い、う、え、お、か、き、く、け、こ、さ、し、す、せ、そ、た、ち、つ、て、と、な、に、ぬ、ね、の、は、ひ、ふ、へ、ほ、ま、み、む、め、も、や、ゆ、よ、ら、り、る、れ、ろ、わ、お、ん。が、ぎ、ぐ、げ、ご、ざ、じ、ず、ぜ、ぞ、だ、で、ど、ば、び、ぶ、べ、ぼ、ぱ、ぴ、ぷ、ぺ、ぽ。
キャ、キュ、キョ、ギャ、ギュ、ギョ、シャ、シュ、シェ、ショ、ジャ、ジュ、ジェ、ジョ、チャ、チュ、チェ、チョ、ニャ、ニュ、ニョ、ヒャ、ヒュ、ヒョ、ビャ、ビュ、ビョ、ピャ、ピュ、ピョ、ミャ、ミュ、ミョ、リャ、リュ、リョ、ウィ、ウェ、ウォ、クラ、ツァ、ツェ、ツォ、ティ、ファ、フィ、フェ、フォ、ディ、ドゥ、ブラ、ビ、ブ、ブレ、ボ。
สำหรับ การอ่านออกเสียง ก็เช่นเดียวกับอักษร ฮิรางานะ คือเราจะเริ่มจาก 46 ตัวก่อน ก็คืออะ อิ อุ เอ โอ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็จะมีอักษรเต้นๆซึ่ง ก็เช่นเดียวกับอักษรฮิรางานะที่กล่าวข้างหน้า ก็คือมีการเติมเต้นๆอยู่4แถว และกลมๆ1แถว ก็เริ่มจากแถวคะ เสียงออกมันก็จะเหมือนกันคือกะ กิ กุ เก โก ส่วนเสียงยาวนั้น จะง่ายกว่า อักษร ฮิรางานะ มาก เพราะในกรณีอักษรฮิรางานะนั้น คุณต้องใช้ตัวอะตัวอิตัวอุตัวเอตัวโอ แต่สำหรับอักษร Katakana นั้น คุณเพียงขีด เส้น หลังอักษร ก็จะกลายเป็นเสียงยาวทันที ต่อจากนั้นก็เป็นอักษรที่ตามด้วย small ยะ ยุ โย ทุกอย่าง เหมือนกับอักษร ฮิรางานะ แม้แต่ อักษรสุดท้ายก็คือ small ซึ ก็เช่นเดียวกับอักษร ฮิรางานะ เราลองมาออกเสียงคำศัพท์ในอักษรคาตาคานะดูบ้าง
アメリカ、
ประเทศอเมริกา
アフリカ、
ประเทศแอฟริกา
イタリア、
ประเทศอิตาลี
イギリス、
ประเทศอังกฤษ
メキシコ、
ประเทศเม็กซิโก
スペイン、
ประเทศสเปน
エジプト、
ประเทศอียิปต์
シンガポール、
ประเทศสิงคโปร์
タイ、
ประเทศไทย
アイスクリーム、
ไอศครีม
ウイスキー、
วิสกี้
エレベーター、
ลิฟต์
オートバイ、
รถจักรยานยนต์
カメラ、
กล้องถ่ายรูป
ケーキ、
ขนมเค้ก
スプーン、
ช้อน
チョコレート、
ช็อกโกแลต
テーブル、
โต๊ะ
テニス、
กีฬาเทนนิส
トマト、
มะเขือเทศ
ナイフ、
มีด
ニュース、
ข่าว
ネックレス、
สร้อยคอ
フィルム、
ฟิล์มถ่ายรูป
フォーク、
ส้อม
ミルク、
นม
メニュー、
รายการอาหาร
ルビー、
พลอย
ロケット、
จรวด
ワイシャツ。
เสื้อเชิ้ต